อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด สวยคุ้มน่าใช้แค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
รถเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ มาก่อนเลือกก่อน ไมล์น้อยเขาเอาไปก่อนนะจ๊ะ
ซื้อวันนี้แถมไฟเลี้ยวเปิดได้ไม่อั้น ยางใหม่สี่เส้นเราเปลี่ยนให้ พร้อมให้ลูกค้าไปโดดภูดัง
ใส่ลงต้นผู้ดังตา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 ใส่ลงต้น
กระจกที่มาพร้อมกับระบบอัตโนมือ ซื้อรถวันนี้ได้กับ แอร์เย็นฉ่ำเหมือนอยู่โรงน้ำแข็งเลย เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม บลูทูธไม่มี นอกนั้นลูกค้าติดเอาเองนะจ๊ะ เบาะหนังทำความสะอาดง่าย แต่เบาะข้างๆยังไม่มีคนนั่งนะจ๊ะ
บอกข้างๆมีคนนั่งหรือยังอะคะ
ข้างหลังสามารถนอนได้ ตื่นแม่ตื่นก่อน มาขายรถก่อน เอาเหรอ นอนสบายจนลืมไปเลยไม่ต้องรีวิว เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมัน ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปทะลุนรกแก้วทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ ราคา สองแสนแปดหมื่น ผ่อนห้าพันเท่านั้นเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด เริ่มต้นปีเดียวติดต่อหรือกว่าด้านล่างนะจ๊ะ